ในช่วงภาวะเงินเฟ้อหรือตลาดผันผวนแบบนี้ หลายคนคงตั้งคำถามว่าจะลงทุนอะไรดี หากเก็บเงินไว้เฉยๆ หรือเอาไปฝากเงินเพียงอย่างเดียวคงไม่ดีแน่ค่ะ เพราะเงินของเราจะมีมูลค่าลดลงเรื่อยๆ หรือไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ ดังนั้นการลงทุนในช่วงนี้จึงไม่ง่ายเลยจริงไหมคะ แล้วจะดีกว่าไหมคะ ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกช่วยดูแล และบริหารพอร์ตการลงทุนของเรา เพื่อให้เงินของเราเติบโตทันเงินเฟ้อ ด้วยกลยุทธ์การลงทุนที่ยืดหยุ่น ไม่มีข้อจำกัดใดๆ โดยลงทุนได้หลากหลายสินทรัพย์และหลากหลายประเทศ และมีการปรับสัดส่วนการลงทุนในพอร์ตของเราตามสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้พอร์ตการลงทุนของเรามีผลตอบแทนและความเสี่ยงที่ดีที่สุดอยู่เสมอค่ะ คลิปนี้แพรจะพาทุกคนไปรู้จักการลงทุนหนึ่งที่มีผู้เชี่ยวชาญช่วยดูแลบริหารพอร์ตการลงทุนของเราให้ค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือของผู้บริหารพอร์ตระดับโลกอย่าง Schroders และ Robowelth หรือ odini ค่ะ พอร์ตการลงทุนนี้จะน่าสนใจอย่างไร มีผลตอบแทนและความเสี่ยงอย่างไรบ้าง เหมาะกับใคร คลิปนี้มีคำตอบเลยค่ะ Schroders เป็นบริษัทบริหารจัดการสินทรัพย์ระดับโลก ที่ก่อตั้งในประเทศอังกฤษมาเป็นเวลากว่า 200 ปี โดยปัจจุบันดำเนินการอยู่ใน 32 ประเทศทั่วโลก และบริหารสินทรัพย์ราว 9 แสนล้านเหรียญสหรัฐ โดย 81% ของสินทรัพย์ที่ Schroders บริหารได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า Benchmark และ Peer Group Schroders ยังได้รับเรตติ้ง A บวกโดย UNPRI Assessment อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีทีมงานที่บริหารสินทรัพย์ที่หลากหลาย ที่เป็นหนึ่งในทีมงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่า Schroders เป็นผู้ให้บริการการลงทุนที่น่าเชื่อถือ และมีประสบการณ์การลงทุนมาอย่างยาวนานเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ Schroders ก็ได้จับมือกับ Robowelth เพื่อสร้างพอร์ตการลงทุนให้แก่คนไทย ที่ชื่อว่า Schroders Growth and Income แล้วค่ะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า Schroders Growth and Income นี้น่าสนใจอย่างไร ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ 1. มีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกมาดูแลบริหารพอร์ตเราแบบ Super VIP 2. เป็นพอร์ตการลงทุนที่มีนโยบายลงทุนแบบหลากหลายและยืดหยุ่น เพราะกระจายการลงทุนทั่วโลกอย่างไม่มีข้อจำกัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนหรือสินทรัพย์ใด พร้อมกับผสมผสานธีมการลงทุนที่หลากหลาย โดยลงทุนทั้งกลุ่มเติบโต และกลุ่มสร้างกระแสเงินสด เพื่อช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนอีกด้วยค่ะ ซึ่งสัดส่วนพอร์ตปัจจุบันจะเป็นหุ้น 50% ตราสารหนี้ 35% สินทรัพย์ทางเลือก 5% และเงินสดอีก 10% โดยหุ้น 50% นี้นะคะ จะแบ่งเป็นหุ้นทั่วโลก กลุ่มเติบโต หุ้นทั่วโลกกลุ่มคุณค่า หุ้นกลุ่ม thematic หุ้นเอเชีย หุ้นจ่ายเงินปันผลที่สูง และอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ส่วนตราสารหนี้ 35% นั้นนะคะ จะแบ่งเป็นตลาดตราสารหนี้ของประเทศตลาดเกิดใหม่ ตราสารหนี้ที่มีเครดิต และตราสารหนี้ที่มีความยืดหยุ่นของอายุค่ะความน่าสนใจข้อที่ 3 คือ มีการบริหารกองทุนโดยใช้เทคนิคพิเศษที่ชื่อว่า Smart หรือ Schroders Multi Asset Risk Technology ค่ะ โดยเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญในการคำนวณหา Asset Allocation ที่สามารถหาผลตอบแทนและความเสี่ยงที่ดีที่สุดค่ะ 4. Schroders ให้คำแนะนำการจัดสรรสินทรัพย์อย่างอิสระ ผ่านการลงทุนในกองทุนรวมไทย นอกจากนี้ Schroders Growth and Income ยังปรับสัดส่วนการลงทุนตามสถานการณ์ตลาด และสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปแบบอัตโนมัติ เพื่อลดความผันผวนในการลงทุน แต่ยังคงตอบโจทย์เป้าหมายการลงทุนของผู้ลงทุนค่ะ อีกทั้งยังดำเนินการโดยไม่ต้องใช้กระดาษค่ะ จึงลดความยุ่งยากให้แก่ผู้ลงทุนได้เป็นอย่างดีเลย ความน่าสนใจข้อที่ 5 คือ ผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนนี้เอาชนะเงินเฟ้อได้ โดยมีผลตอบแทนคาดหวังคือประมาณ 8% ต่อปี โดยมีข้อมูล backtest ผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปี เป็นข้อมูลประกอบค่ะ และการลงทุนใดๆ ย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงนะคะ ยิ่งผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงก็อาจสูงตามมาด้วย ซึ่งจากการคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์ พบว่า Schroders Growth and Income นี้มีความผันผวนคาดหวัง หรือความผันผวนของผลตอบแทนที่อาจเกิดขึ้นประมาณ 9.2% ต่อปีค่ะ พอร์ตการลงทุนนี้เหมาะกับใครควรถือยาวแค่ไหน อันดับแรกเลยนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลบริหารพอร์ตการลงทุนของเราให้ค่ะ ซึ่งการบริหารพอร์ต Schroders Growth and Income นี้เป็นการบริหารพอร์ตให้มีความสมดุลกัน ระหว่างการทำมูลค่าสินทรัพย์ให้เพิ่มขึ้น และรายได้จากการลงทุนที่ยั่งยืนและสม่ำเสมอ จึงเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางถึงสูงค่ะ และเพื่อให้เงินของเรางอกเงยและเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แนะนำให้ลงทุนระยะยาวอย่างน้อย 3 ปีนะคะ ใครที่สนใจอยากลงทุนในพอร์ต Schroders Growth and Income นี้นะคะ ก็เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน odini ค่ะ แอปพลิเคชันการลงทุนในกองทุนรวมแบบอัตโนมัติ ที่ใช้เทคโนโลยี Robo Advisor เจ้าแรกในไทย หลังจากนั้นก็ลงทะเบียนแล้วสมัครเปิดบัญชีกับแอปพลิเคชัน odini ได้เลย พอร์ตนี้เริ่มต้นลงทุนเพียง 500,000 บาท โดยไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมค่ะ พอร์ต Schroders Growth and Income นี้เปิดให้เริ่มซื้อขายวันที่ 1 เมษายน 2565 นี้ เวลา 10 โมงเป็นต้นไปค่ะ จากทั้งหมดที่แพรได้พูดมานี้ก็จะเห็นว่าการลงทุนในพอร์ตการลงทุน Schroders Growth and Income นี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจเลยค่ะ เพราะมีผู้บริหารพอร์ตการลงทุนระดับโลก ช่วยดูแลบริหารจัดการเงินของเราให้ มีนโยบายการลงทุนที่หลากหลาย และมีนโยบายการลงทุนที่ยืดหยุ่นค่ะ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีการลงทุนที่น่าสนใจ มีการปรับพอร์ตการลงทุนตามสถานการณ์ให้เราแบบอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ เพื่อให้เราได้รับผลตอบแทนและความเสี่ยงที่ดีที่สุด การใช้งานก็ง่ายและสะดวกมากๆเลยล่ะค่ะ เราสามารถติดตามผลการดำเนินงานของพอร์ตการลงทุนของเรา และติดตามมุมมองการลงทุนต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน odini แอปเดียว เสมือนว่าเรามีผู้ช่วยลงทุนติดตัวเราไปตลอด ให้เราเอาเวลาไปใช้อย่างอื่นได้อีกเต็มที่เลยล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าเพื่อนๆจะลงทุนอะไรนะคะ เราก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะสำหรับคลิปนี้แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ